สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่ MRT สายสีม่วงที่สถานีสะพานพระนั่งเกล้านะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ประตู2นะครับของสถานีเนาะก็ถ้าใครมาจะมาตามเนี่ยก็ลงประตู2เหมือนกันนี้นะครับ ลงมาปุ๊บเนี่ยเจอก็ฝั่งด้านนี้หนุนอันนี้เป็นร้านกาแฟนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินเล่นนะ คือไม่ค่อยได้เดินมาเล่นแถวนี้เท่าไหร่หรอกทุกคน เพราะว่าส่วนมากเราก็จะไปนู่น เซ็นทรัลเวสเกตนะ <laughs> คือไปเซ็นทรัลเวสเกตคือมันก็นั่งรถไฟฟ้ายาวไปเลยก็เลยแบบไม่ได้ลงนะ อันนี้ก็คือแบบกะว่ามาเดินเล่นๆชิลๆหาจุดที่เรายังไม่เคยเดินบ้างอะไรเงี้ย คือเป็นคนชอบเดินเนาะ แฮชแท็กคนชอบเดิน <laughs> ชอบเดิน แต่ว่าต้องเป็นแบบเดินช่วงอากาศเย็นๆสบายๆนะ นี่ฝนตกพอดีเลยนะ เมื่อกี้ฝนตกแรงมากสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ ไกลๆตรงนู้น อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อันนี้เป็นร้านซาลอนนะฮะ อุ้ยตรงนู้นเขามีรถสองแถวด้วย สามารถนั่งรถสองแถวไปได้ อ๋อ นี่มีร้านด้วยเขาจะมีร้านกาแฟมีร้านของกินอะไรบ้างไหม รู้สึกว่าเราถ้าเราเดินตรงไปเรื่อยๆมันจะเป็นโรงพยาบาลด้วยนะ โรงพยาบาลแถวนี้แล้วก็คน มีถ้าเป็นแบบตอนเช้านะ ตอนเช้า มีตลาดเนี่ยตลาดนัดวัดแจ้งนะฮะ ตลาดนัดวัดแจ้งจะเป็นช่วง6 โมงเช้าถึงประมาณ10 โมงเช้าแต่ว่า ซันนี่ออนทัวร์ไม่ตื่น <laughs> ใครจะตื่นนะ <laughs> แต่เช้าขนาดนั้น ซอยนนทบุรี 13/1นนในนนเป็นอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ โอ้นน บรรยากาศคือมันก็ให้ความรู้สึกแบบตื่นเต้นเนาะเพราะว่าเราไม่เคยมาเราไม่เคยเจอบรรยากาศ ท้องถิ่นอะไรแบบนี้เนาะคือปกติอย่างถ้าสมมติว่าเราอยู่บ้านแถวบ้านแล้วก็เดินเล่นแถวบ้านมันก็ชิลๆไงเพราะว่ามันก็เคยเห็นบ่อยแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามาทางฝั่งนี้มัน เรายังไม่เคยเจอว่ามีแบบหมาล่ามีบุฟเฟ่อะไรด้วย มีร้านกาแฟสดทุกคน ร้านกาแฟอ๋อเขาเป็น เขาไม่เปิด <laughs> ร้านกาแฟสดอ้าวเขาไม่เปิด อุ้ยนี่วัด อ๋อเปิดอยู่ มีร้านข้าวด้วย อันนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ลิ้นพัน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ นะฮะม.เทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิอันนี้อะไรอ่ะวัดแจ้งวัดแจ้ง โอ้ โอ้ ปาด อยู่ไหนอะนู้นอยู่ข้างในนู้นได้เหรอ โอ้โห นู้น อยู่ข้างในนู่น วัดแจ้ง สาธุ <laughs> ใช้ระบบ ไหว้พระระบบไวเลสนะ สมัยก่อนใช้บลูทูธไงเดี๋ยวนี้บลูทูธมันไม่ค่อยไกลเราใช้ระบบไวเลสนะมันจะได้ไกลสาธุ ไป ไหว้แล้ว ส่ง ใช้ระบบWi-Fi เชื่อมต่อ <laughs> เชื่อมต่อหลวงพ่อแล้วไป มันไกลเกิน อ๋อ มอเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิอยาก ไปเล่นในมอตัวเองบ้างจังเลยอ่ะเดี๋ยวต้องติดต่อไปหา เจ้าหน้าที่ที่มหาวิทยาลัยก่อนเดี๋ยวเผื่อเข้าไปแล้วบอกว่าไปเดินเดินเดินเดี๋ยวโดนรวบอีก <laughs> เขาเข้าใจว่า จะมา ทำมิดีมิลายนักศึกษาอีก เนี่ย นี่ โอเคเดี๋ยวเราแบบว่างๆเนาะ ใช่แบบว่าใช้ชีวิตแบบว่า feel นักศึกษาหนึ่งวัน <laughs> นักศึกษาหน้าเทา <laughs> อยากเข้าอยากตั้งแต่จบมาก็ยังไม่เคยเข้าไปดูอีกทีอีกเลยนะ พอแบบรับปริญญาหลังจากนั้นก็คือเป็นครั้งสุดท้ายที่เข้ามหาลัย แล้วก็ไม่เคยแวะเข้าไปอีกเลย อันนี้โรงเรียนวัดแจ้งสิริสัมพันธ์นะครับ อันนี้คือ เดินลงมาเล่น ลงมาชิล มาเดินดูบรรยากาศเฉยๆทุกคนมันอาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะ แต่ว่า เราชอบเดิน แฮชแท็กคนชอบเดิน <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย รองเท้าเปียกแล้วเนี่ย เดินตกน้ำเมื่อกี้ นี่ซอยอันนี้เป็นซอยนนทบุรี 11/4 นะครับ เดี๋ยวคือแบบว่าว่างๆเดี๋ยววันหลังก็ เดี๋ยวจะปรับ ไปหาเดินเล่นตามซอยนู่นซอยนี่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเรา ดูก่อน แถวนี้รู้สึกว่าจะไม่ได้ค่อยมี ไม่ค่อยมีซอยอะไรเท่าไหร่เลยนะ อุ้ย คือพอเห็นน้ำนองๆอย่างนี้เนี่ย ความรู้สึกมันเหมือนบ้านนอกเลย <laughs> มันเหมือนอยู่บ้านนอกเพราะมันจะเป็นแบบน้ำนองๆพื้นอะไรเงี้ย เวลาฝนตก เพราะว่ากรุงเทพอ่ะส่วนมากมันก็จะไม่มีมันจะไม่ค่อยมีอันนี้เนาะ ไม่ค่อยมี พื้นดิน กรุงเทพมหานครส่วนมากก็คือจะเป็นแบบว่า feel ปูนหมด หาพื้นดินเยอะๆยากหน่อย ถ้าอยู่ในโซนเมืองอ่ะ นี่เป็นโรงแรมเหรอคอนโดมิเนียมหอพักให้เช่าวันนั้นเป็น โรสตัสโกเฟส มันน่าจะแบบเดินเข้ามาเริ่มเป็นโซนในเมืองเขาแล้วหรือเปล่า โซนเมือง อ๋อยังไงเนี่ย โอ้โหร้าน เขาน่าจะขายของกันตอนค่ำๆเนาะ ตอนนี้มัน บ่าย 2:30ไง แล้วก็ฝนตกเขาอาจจะยังไม่ได้มาตั้งร้านตอนค่ำนี่น่าจะร้านขายของกินเยอะอยู่นะ อันนั้นร้านกาแฟนกแก้วนะครับ เดี๋ยวขอเดินดูไปเรื่อยๆนะ ไป โอ้อันนี้ก็ร้านกาแฟ ส่วนมากมันเป็นร้านกาแฟแบรนด์เนาะ เนี่ยเป็นของแบรนด์หมด อยู่ตรงข้ามกัน อันนี้คือตลาดหรือว่ายังไง วิมีร้านขายผักด้วยตรงนั้นน่ะ อันนี้อยู่ที่ซอยนนทบุรี11นะครับ11 11ทับอะไรอ่ะ11/1อ๋อเหมือนเป็น feel ตลาดเนาะ เล็กๆตลาดเล็กๆน้อยๆอันนี้เซเว่น นี่ฝนยัง น้ำยังหยดปอแปะปอแปะอยู่เลย อ๋อนี่โรงพยาบาล อ๋อนี่คือ อันนี้น่าจะเป็นโรงพยาบาลแล้วล่ะ โรงพยาบาลปะ อ๋ออันนี้เป็นโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะครับ ด้านขวามือ คือแบบว่า <laughs> feel แบบ เดินเล่นๆนะ อ๋อนี่ โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า เดี๋ยวเรา เดินไปอีกนิดอีกหน่อยแล้วก็เดินย้อนกลับเนาะเพราะว่ามันก็จะไม่ค่อยมีอะไรแล้ว นี่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าอยู่ตรงนี้ ทางเดินเข้าโรงพยาบาล เขามีอะไรให้เราเดินดูไหม ถ้าไม่มีเราจะได้เดินกลับ อ๋อนี่เป็นร้านขายของ ไม่เคยมาแถวนี้เลย ส่วนมากก็จะเป็นแบบ นั่งรถไฟผ่านอย่างเดียว อ๋อ ตรงนั้นก็เป็นโรงพยาบาลเลิศศิลป์ อันนี้ก็เป็นโรงพยาบาลเหมือนกัน หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วทุกคน ย้อนกลับดีกว่า เนี่ยข้ามไปทางนี้ ตรงนี้เป็นร้านเค้กขนมปัง เดี๋ยวลองดูแผนที่กันนะว่า ถ้าแบบเราเดินต่อไปไม่มีอ่ะ ไม่ค่อยมีอะไรแล้ว <laughs> เนี่ยข้ามตรงนี้ข้ามตรงทางม้าลายนะฮะ เพื่อที่จะไปอีกฝั่งนะครับ นู่น โอ้ตรงนู้นก็มี ที่จอดรถ เดี๋ยวรอก่อน โรงงานบริษัทอันนี้เป็นโรงงานอะไรไม่รู้ โรงงานผลิตอะไรก็ไม่รู้ อ๋อโอเคไม่มีรถแล้วไปได้ ตึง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  ไปได้ ไปทางนี้ไปทางนี้ นี่เดินมาไม่ไกลนะจากรถไฟฟ้า เราเดินเล่นเฉยๆ โอ้ยร้านขนมคุณยาย อ๋อเนี่ยตอนค่ำตรงนี้น่าจะเป็นจุดขายสินค้าขายของกินแบบเยอะแยะมากมายเลยเนาะ เนี่ย มีไก่มีอะไรอย่างงี้นะ เดินดูสิ อาคารจอดรถ โอ้ ห้างนี้อ่ะ ประมาณนี้นะทุกคนก็ เดี๋ยวฉันก็น่าจะเดินกลับไปที่ อันนี้ละเดินกลับไปที่ รถไฟฟ้านะครับ <laughs> ลงมาเดินเล่น พอดีว่า มาท่าเรือหน่อยหนึ่ง โอเคเดี๋ยว เดินกลับไปรถไฟฟ้าแล้วก็เดี๋ยวนั่งรถไฟฟ้าไปเที่ยวเล่นต่อ โอ้เนี่ยผลไม้โอ้ มีฟักทองนึ่งด้วยน่ากินจัง โอเค เดี๋ยวเดินกลับไปนะฮะ โอ้ยนี่เขามีแบบรถท่าน้ำนนท์ด้วยทุกคนท่าน้ำนนท์วัดชมพูเวก อ๋อถ้าเรามาลงที่สะพานพระนั่งเกล้าแล้วก็แบบนั่งรถสีฟ้านี้ไปท่าน้ำนนท์ได้ด้วยเนาะคือตอนนี้nonthaburi ฝนตกนะครับตกหนักเลยแหละ <laughs> ไม่ใช่ตกแบบว่าเบาๆ อันนี้คือ อยู่ที่nonthaburi 12นะครับเนี่ยเรามานั่งเล่นห้างใหม่ที่เขากำลังจะเปิดนะครับเป็น เจพาร์คอเวนิว อันนี้เดี๋ยวเดินออกไปด้านนอกแล้วเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็ 4:30ที่แรกว่าจะไป ยังคิดอยู่นะว่าจะแบบอยากไปท่าน้ำนนท์อยู่นะแต่ว่า มันฝนมันตกหนักไงnonthaburi ฝนตกหนักมากโอ้ร้านผัก ก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ได้ไป ไหนแล้ว อาจจะกลับ <laughs> คือไปเดินเล่นห้างดีกว่าเนี่ยมันจะมีแบบว่าอยู่ใกล้ๆก็มี ถ้านั่งรถไฟฟ้าสายสีม่วงไปเนาะก็ไปลงที่แบบ ห้างเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ได้นะ มีกาแฟร้านกาแฟแต่เขาจะปิดแล้ว 4:30แล้ว โหไม่มีใครเลย สนุกอยู่นะ <laughs> มาเดินชิลอยู่นะทุกคน เนี่ยมาเดินเล่นนะฮะ ร้านค้าร้านอะไรต่างๆนานา นาฬิกา คือเวลาไปเดินทีไรนาฬิกาแจ้งเตือนตลอดเวลาเลย <laughs> แจ้งเตือนว่าแบบ เดินถึงกำหนดแล้วเดินถึงกำหนดแล้วอะไรเงี้ย เซตค่าไว้เนาะว่าแบบ ถ้านาฬิกาแจ้งเตือนปุ๊บแสดงว่า ได้ ครบก้าวที่เรากำหนดไว้แล้วของแต่ละวันอะไรเงี้ยเนาะ โอ้ เราคือมืด <laughs> มืดมาก คือตอนนี้ 4:30เหมือนแบบเหมือน6 โมงจะทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ยดูมืดมืด ไปเดี๋ยวเดินเล่นกันต่อ เพลินๆโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย อุ้ยทำไมเขาลาดพื้นแบบว่าเรียบมากเลยอะ เอ๊ะ โอ้โห รองเท้า คือวันนี้ใส่รองเท้าแตะมานะ แล้วเราก็ซื้อรองเท้าแตะที่แบบว่าโฆษณา ในเน็ตเนาะว่าแบบ กันลื่นนู่นนั่นนี่ อ่ะแล้วก็ซื้อมาแบบเฮ้ยพื้นมันน่าจะกันลื่นนะมันมีปุ่มปั๊มสรุปก็คือ เวลาเดินไปที่ไหนแล้วพื้นมันเรียบๆลื่น <laughs> ซื้อรองเท้ากันลื่นแต่ลื่น เราพยายามแบบว่าถ้าแบบเปียกน้ำหรือว่าฝนตกเราก็จะพยายามเดินในพื้นที่ที่มันแบบว่า ไม่เรียบเนาะ ถ้าเดินพื้นที่เรียบๆก็ลื่น อันนี้มหาวิทยาลัย เดินเล่น เดินเล่นเดินหัว คือแบบ4 โมงเย็นน่ะ เหมือนกำลังจะมืดแล้วอ่ะ เหมือนกำลังจะ เหมือนแบบ เหมือนต้องกลับบ้านไปพักผ่อนแล้วอะ <laughs> งงมาก มืดเร็วมาก ฝนมันตก เดี๋ยวเราไปแบบเดินไปทางนี้นี่ไงมหาลัย อยู่ด้านใน โอ้แต่ว่าทางแถวนี้เขาทำดีอยู่นะ เนี่ยทางเดินน่ะ กว้างขวางสะดวกสบาย ไม่ไปหาเดินตามห้างตามอะไรดีกว่าเพราะว่าถ้าเดินข้างนอกก็อาจจะไม่สะดวกแล้วเพราะว่าฝนมันตก ถึงจะมีร้านขายของก็ เดินยากนะฝนตก เดี๋ยวรอให้มันแบบวันไหนที่ท้องฟ้าปลอดโปร่งค่อยออกมาเดินด้านนอกเหมือนเดิม คอนโดนี้สูงมาก เดี๋ยวเดินเล่นๆไปก่อน อันนี้วัดแจ้งที่เราเดินผ่านไป เข้าไปนะครับซันเดินไปถึงโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะครับแล้วก็เดินย้อนออกมาเพราะว่า เดินเข้าไปด้านในก็น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็เลยแบบ ไม่เดินแหละ นี่ อ๋ออันนี้ศูนย์นนทบุรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิศูนย์นนทบุรีนะฮะ ตอนนี้นี่เดินมา ด้านหน้านั่นเป็นรถไฟฟ้านะครับ รถไฟฟ้าสถานี พระนั่งเกล้า เขาบอกว่าถ้าไปทางขวามือจะไปแคราย ถ้าตรงไปไปสนามบินน้ำนะครับแล้วก็ถ้าไปทางซ้ายนี่ก็ไปนนทบุรีไป สะพานพระนั่งเกล้า เดี๋ยวขอ ลองเดินดูทางนี้หน่อยสิ แต่ตอนไปเราเดินฝั่งด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวเราเดินกลับมาโอ้ข้างหลัง ดูฟ้าฝนข้างหลัง <laughs> ได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ แรงได้อยู่ นนทบุรีถึงครับเห็นในอินเทอร์เน็ตมีคนถ่ายลงอะ ถึงขนาดน้ำท่วมเลยนะวันนี้ คือ ฝนมันตกแรงจริงวันนี้ ถึงขนาดน้ำท่วมคือจริงๆอ่ะมันไม่ใช่น้ำท่วมขนาดนั้นหรอกมันแค่แบบ feel ว่าน้ำระบายไม่ทัน เพราะว่าฝนมันตกหนัก น้ำปริมาณน้ำมันเยอะนะครับ เดินด้านนี้ มีร้านสะดวกซักตรงนี้ด้วย ปากซอย โอ้โอ นี่ไง วันนี้เราก็เลยใส่รองเท้าแตะมาเพราะว่าเราคิดว่าฝนตกแล้วก็ ถ้าเราใส่ผ้าใบมารับรองผ้าใบก็จะเปียก แล้วก็เลยใส่เป็นรองเท้าแตะมา ฝนก็เลยตกจริง <laughs> ตกจริงแล้วก็ตกหนักนะ อันนี้เป็นร้านข้าว นี่ บรรยากาศนะครับ ถ้าเดินไปตรงนี้แล้วก็ข้ามถนนเลี้ยวไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็เป็นสถานีรถไฟฟ้า สายสีม่วงพระนั่งเกล้านะครับ โอ้ต้นนี้แบบสวยมากจริงๆอะต้นเนี้ย ถ้าเอาไปปลูกแบบปลูกเยอะๆเนาะ ตามถนนต่างจังหวัดอะไรเงี้ยปลูกแบบเป็นยาวๆไปเลยอะสวยมากเลยนะเพราะมันออกดอกตลอดเลยนะ คือแบบเห็นออกดอกตลอดเวลาแถวบ้านเราก็เมื่อก่อนก็ปลูกแบบตามริมถนนเยอะมากแต่ว่า มันเป็นไร่ทำไร่เนาะเขาปลูกแนวถนนแต่ว่าคนก็ตัดออกมารถไฟฟ้าไปละ สายสีม่วง โอ้ตรงนู้นมีตลาดด้วยนะฝั่งด้านหน้านู้นนะ เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นสะพานตรงนี้แล้วก็เดินไปรถไฟฟ้าเลยดีกว่า อ่ะโอเคทุกคนนี่ เห็นไหม เราก็คือเดินย้อนกลับมา จากที่เราเดินจาก ประตู2เข้าไปด้านในนะครับ พาเดินเล่นนะฮะ ประมาณนี้นะครับ